สวัสดีครับ พบกับความเย็นตอนที่ 9 นะครับ ชื่อตอนว่าประสิทธิภาพ AHU นะครับ ตัว AHU ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจ่ายลมเย็นนะครับ ในห้องปรับอากาศที่มีขนาดใหญ่นะครับ แม้ว่า AHU เองนะครับจะใช้พลังงานไม่เยอะนะครับกำลังไฟฟ้าอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญในระบบปรับอากาศมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นการควบคุมคุณภาพนะครับของอากาศที่จะจ่ายไปให้กับห้องปรับอากาศนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพโดยรวมนะครับของผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ พนักงานนะครับ หรือผู้ที่มาใช้บริการนะครับนั้นๆนะครับ มาเริ่มดูการทำงานของ AHU กันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ AHU ก็จะดึงอากาศจากห้องปรับอากาศนะครับ โดยใช้ Exhaust Return Fan นะครับ ดึงอากาศกลับเข้ามาที่ AHU นะครับ โดยที่อากาศส่วนหนึ่งนะครับ จะโดนปล่อยทิ้งออกไปนะครับ ผ่าน exhaust damper นะครับ แล้วก็อากาศส่วนที่นำกลับมาก็จะเป็น return air นะครับ return air นี้จะมาผสมกับ outside air นะครับ ซึ่ง outside air จะโดนดูดเข้ามาผ่าน outside air damper นะครับ มาที่ mix air นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมากรองอากาศนะครับ โดยใช้ฟิลเตอร์นะครับ เมื่อกรองอากาศเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการลดอุณหภูมิลงนะครับ ก็จะเป็น cooling coil นะครับสำหรับอุตสาหกรรมบางประเภทนะครับ ก็จะมีการลดอุณหภูมิลงมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศมีความชื้นที่ต่ำนะครับ น้ำก็จะถูกกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะครับ แล้วก็มา heating coil เพิ่มอุณหภูมิขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะมีตัว humidifier นะครับ ก็คือควบคุมความชื้นนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยอากาศทั้งที่ความชื้นต่ำๆออกไปเนี่ย ผู้ที่อยู่ในห้องปรับอากาศก็จะรู้สึกไม่สบายนะครับ ก็จะเติมความชื้นเข้าไปนะครับ ตามที่ข้อกำหนดนะครับ ของห้องนั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวแผงกันน้ำกระเซ็นนะครับ Moisture Eliminator นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นอุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับ Sound Attenuator นะครับ จากนั้นนะครับอากาศหรือลมเย็นนะครับ ก็จะถูกส่งไปยังห้องปรับอากาศเป็น supply นะครับตัวนี้นะครับ ในข้อ 2 นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ เราก็จะตัดในส่วนที่เป็นฮีเตอร์ออกนะครับ ก็จะมีเฉพาะอากาศตัวที่เป็น return นะครับ อากาศที่ปล่อยทิ้งเป็น exhaust นะครับ แล้วก็เป็น outside air นะครับ มาที่ mix air นะครับ แล้วก็มาผ่าน cooling coil ก่อนที่จะเป็น supply air นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยทั่วๆไปก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับข้อ3นะครับเป็นการคำนวณนะครับการนำลมเย็นกลับมาใช้นะครับ ก็สูตรก็จะใช้ Q เท่ากับนะครับ เปอร์เซ็นต์การ return air นะครับ คูณกับ ความอัตราการไหลโดยรวมนะครับ ในหน่วยลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะครับตัวนี้นะครับคูณกับ 4.5 นะครับ 4.5 คูณ delta H นะครับ delta H นะครับ ก็หน่วยออกมาเป็น BTU ต่อชั่วโมงนะครับ Q2 นะครับก็เป็นอากาศภายนอกนะครับเป็น1ลบเปอร์เซ็นต์ return นะครับคูณกับ flow โดยรวมคูณกับ 4.5 คูณ delta H นะครับของอากาศภายนอกลบกับ supply นะครับตัวนี้นะครับหน่วยมาเป็น BTU ต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น Q ในการปรับอากาศก็คือ QAC 1บวก QAC 2นะครับ หน่วยก็จะออกมาเป็น BTU ต่อชั่วโมงนะครับแล้วหารด้วย 12,000 นะครับออกมาเป็นตันความเย็นนะครับ จากนั้นเรามาหาค่ากิโลวัตต์ต่อตันความเย็นนะครับโดยดูค่ากำลังไฟฟ้าเป็นตัวตั้งหารด้วยตันความเย็นที่เราหาที่ผ่านมานะครับ ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเรามี AHU ขนาด 60,000 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ 60,000 เอาหาร 12,000 ก็จะเป็น 5 ตันความเย็นต่อชั่วโมงนะครับ สมมติว่าใช้ไฟทั้ง ตัวพัดลม return แล้วก็ supply รวมกันอยู่ที่ 1 กิโลวัตต์นะครับก็จะเป็น 1 ตั้งหารด้วย 5 นะครับก็คือ 0.2 กิโลวัตต์ต่อตันความเย็นนะครับ ไปดูที่แอปพลิเคชันของเรากันนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันของเรานะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับคำนวณประสิทธิภาพของ AHU นะครับ ของเราก็เป็นทีมงานตรวจวัดประสิทธิภาพอุปกรณ์เกี่ยวกับความเย็นนะครับ boiler นะครับแล้วก็ตรวจสอบรับรองการจัดการพลังงานนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับตัว AHU ของเรานะครับก็จะมีองค์ประกอบก็อาจจะเป็น ตัว cooling coil นะครับ heating coil air duct นะครับ exhaust air นะครับ แล้วก็เป็นmixing chamber นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของตัว AHU นะครับ ไปที่การคำนวณกันเลยนะครับก่อนที่จะคำนวณนะครับเราก็จะไปดูพารามิเตอร์อื่นๆก่อนนะครับซึ่งจะต้องกรอกด้วยมือก่อนนะครับ อันนี้ก็คือกำลังไฟฟ้านะครับ กำลังไฟฟ้ารวมนะครับของตัว AHU นะครับเราก็กรอกลงไปนะครับอันนี้อาจจะให้เป็น 0.8 กิโลวัตต์นะครับ โอเคครับ อันนี้อุณหภูมิของอากาศภายนอกนะครับอาจจะ 35 องศานะครับอัตราส่วนในการผสมครับ ก็คือนำอากาศภายนอกมาผสม 40% นะครับอันนี้ โดยที่ความชื้นของอากาศภายนอกอาจจะประมาณ 65% นะครับ อันนี้เป็นช่องจ่ายลมเย็นนะครับ แต่ 75 นะครับ ความกว้าง 45 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขนาดของห้องอาจจะ120 ตารางเมตรนะครับนี้นะครับ แล้วชั่วโมงการทำงาน working factor จะเป็น 100% นะครับ ค่าไฟ 3 บาท 3.8 บาทไม่มีแล้ว ตอนนี้ค่าไฟน่าจะ ขึ้นมาอีกพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ก็จะมาดูตัว อุณหภูมิ return นะครับ return ก็จะประมาณนะครับ 25 องศา ครับบวกลบนะครับ เป็น 26 นะครับตรงนี้ ตัว return อีกตัวหนึ่งก็คือตัว RH นะครับที่เราจะต้องวัดกันนะครับ จะให้ 57% แล้วกันนะครับ ตัว supply ครับก็คือลมเย็นที่ส่งไปนะครับ อาจจะประมาณ 12 องศานะครับ ความชื้นนะครับเราไม่ได้มีอุปกรณ์ลดความชื้นก็จะประมาณสัก 86% นะครับ ความเร็วนะครับถ้าเร็วมากๆ 6 เมตร per sec จะเสียงดังเกิน 6 เมตร per sec นี่เสียงดังเลยนะครับ แต่ถ้า ให้เหมาะสมก็ 1-2 ครับเมตร per sec ก็ พอครับตัวนี้นะครับ จะได้ว่า AHU ของเรานะครับขนาดอยู่ที่ 9.6 ตันความเย็นต่อชั่วโมงนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้าต่อตันความเย็นก็คือ 0.08 นะครับกิโลวัตต์ต่อตันความเย็นนะครับก็คือค่า CHP นั่นเองนะครับโดยที่ขนาดการทำความเย็นของ AHU ของเราก็คือ 115,000 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่นะครับ BTU ต่อตารางเมตรคือ 960 BTU ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานที่ 4,800 หน่วยต่อปีหรือคิดเป็นเงิน 19,000 บาทต่อปีนะครับ สำหรับตัว BTU ต่อตารางเมตรนะครับถ้าเรามีการจดบันทึกเป็นประจำนะครับว่าอากาศภายนอกประมาณนี้ mix ประมาณนี้นะครับค่า BTU อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็จะพอที่จะทราบนะครับว่าการทำงานของเราเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะช่วยในการควบคุมการทำงานของ AHU ได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ redamper หรือถ้ามี VSD ก็มีการลดรอบให้เหมาะสมนะครับเพราะว่า BTU ต่อตารางเมตรถ้า เยอะเกินไปก็ สิ้นเปลืองพลังงานนะครับแต่ว่าถ้าน้อยเกินไปก็แอร์ก็ไม่เย็นนั่นเองครับอันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำความสะอาด AHU นะครับจะทำให้เราทราบเลยนะครับว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วประสิทธิภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่กิโลวัตต์ต่อตันความเย็นนะครับ พอใช้ไปนานๆแล้ว กิโลวัตต์ต่อตันความเย็น เพิ่มขึ้นมานะครับ เราหรือตันความเย็นลดลงไปนะครับ เราก็จะล้างหรือทำความสะอาดนะครับเราก็จะทราบถึงระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานของเราว่าเราจะล้างทำความสะอาด มีความถี่มากน้อยเท่าไหร่ต่อปีกี่ครั้งต่อปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยท่านในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ แอปพลิเคชันนะครับตรวจวัดประสิทธิภาพของ AHU นะครับ ขอบคุณที่ท่านชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ